Hello everyone. Welcome to English This Time. Teacher นัชยาคำแสง ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าห้องเรียนภาษาอังกฤษ ในวันนี้นะคะ ก็สนุกสนานไปกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรวันนั้น เรียนเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ คลาสนี้นะคะครูทำขึ้นมาเพื่อที่จะสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็น เนื้อหาที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะสำหรับนักเรียนมัธยมทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง Present Simple Tense นะคะ เป็น tense ง่ายๆ ที่เราจะต้องเจอและก็ใช้ในชีวิตประจำวัน นะคะครูก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะหลักการใช้แล้วก็ตัวอย่างการใช้ใน tense นี้เพื่อให้ กระชับและก็เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในเรื่องของ Present Simple Tense นะคะครูสรุปมาสี่ข้อ ข้อหนึ่งคือจดจำคำศัพท์ในหมวดหมู่ในหมวดหมู่ของ noun abstract ได้นะคะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเราสามารถจำคำศัพท์ได้ง่ายนะคะข้อสอง สามารถอธิบาย present simple tense ได้นะคะข้อสามอ่านออกเสียง ได้ถูกต้องตามหลักตามประโยคประโยคของการออกเสียงนะคะข้อสุดท้ายก็คือโต้ตอบแล้วก็สนทนาใน บทสนทนาในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะนี่คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่อง present tense นะคะให้เรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ present tense นะคะ present แปลว่าปัจจุบัน นะคะเหตุการณ์ที่เราจะใช้ในปัจจุบันหรือในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ สำหรับ tense นี้ก็มีโครงสร้างนะคะครูได้แบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่นะคะในสองกลุ่ม กลุ่มหลักๆก็คือ ประธานนะคะกลุ่มประธานที่เป็นพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งอย่าง แล้วก็กลุ่มประธานที่เป็นเอกพจน์ที่มีแค่หนึ่งอย่างนะคะ มีมากแล้วก็มีแค่หนึ่งอย่าง ซึ่งประธานในกลุ่มแรกนี้ครูจะนำ I U เข้ามาด้วยนะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับประธานที่เป็นเอกพหูพจน์แต่ว่า I กับ you จะมีหลักแล้วก็วิธีการใช้ที่ คล้ายกันแล้วก็เหมือนกันกับ we กับ they ครูก็เลยจัดให้อยู่ในกลุ่มนี้เลยแต่ประธานที่เป็น พหูพจน์จริงๆก็คือมีคำว่า we ที่แปลว่าพวกเราแล้วก็ they แปลว่าพวกเขานะคะโครงสร้างก็คือ subject I you we they บวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะแล้วก็บวกด้วยคำนาม นะคะบวกด้วยคำนาม verb ช่องที่หนึ่งนะคะ verb ปกติบวกด้วยคำนามทั่วไป นะคะ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ที่มีแค่หนึ่งเดียวนะคะ he she it สามตัวนี้จะเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะโครงสร้างก็คือ subject ประธานที่เป็น he she it บวก verb ช่องที่หนึ่ง ต้องเติม s หรือ es แล้วค่อยตามด้วยคำนาม นะคะ ตอนนี้นะคะครูได้ทริป เล็กๆน้อยๆนะคะเป็นเป็นกลุ่มคำที่ครูนำมาเพื่อที่จะให้พวกเราได้สังเกตเห็นว่าถ้าพวกเราเจอกลุ่มคำนี้ นะคะจะได้รู้ว่าเป็น present simple tense นะคะซึ่งคำที่หนึ่งก็จะเป็นคำว่า every day ที่แปลว่าทุกวัน นะคะ เราจะใช้กันในกลุ่มของ present simple tense นะคะ always ที่แปลว่าเสมอ often บ่อยๆ sometimes บางครั้งแล้วก็ usually นะคะตามปกติ อันนี้กลุ่มคำนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอคำนี้ให้เรารู้เลยว่าเป็น present simple tense นะคะ หลักและก็วิธีการใช้นะคะครูก็สรุปมาสามข้อ นะคะ present simple tense เราจะใช้ในประโยคที่กล่าวถึงในเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันนะคะเรื่องราวที่เป็นปัจจุบัน นะคะดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะคะหลักการใช้ข้อหนึ่งข้อที่สองคือ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาตินะคะหรือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะเป็นกฎของความจริงก็จะเป็น present simple tense นะคะแล้วก็มีส่วนท้ายก็จะเป็นส่วนที่เป็นกิจวัตรประจำวัน นะคะเรื่องราวที่เป็นบันทึกกิจวัตรประจำวันของพวกเราว่าในแต่ละวันเราทำอะไรบ้างนะคะก็จะเป็น หลักการใช้ของ present tense นะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อที่หนึ่งที่เป็นเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ทั่วไปที่เป็นปัจจุบัน นะคะครูยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างก็คือประธานนะคะนี่ครูใช้ I เป็นประธานกริยาก็คือคำว่า live นะคะคำว่า live ประธานเป็น I บวก verb ช่องที่หนึ่งคือคำว่า live แล้วก็ตามด้วยคำนาม Bangkok นะคะ I live in Bangkok ฉัน อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะคือปัจจุบันนี้ฉันอาศัยอาศัยอยู่ในกรุงเทพ นะคะก็ประธานก็คือ I นะคะประธานก็คือ I ส่วน live ก็คือเป็นกริยานะคะเป็นกริยาช่องที่หนึ่งแล้วก็ตามด้วย Bangkok นี่คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งของหลักการใช้นะคะหลักการใช้ข้อที่สองคือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจริงนะคะเหตุการณ์หรือกฎที่เป็นจริง ก็อย่างเช่น The sun rose in the east นะคะก็คือพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก อันนี้คือเป็นการที่เป็นจริงนะคะพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก The sun เป็น subject นะคะ subject ที่เป็นเอกพจน์ rose นะก็คือเป็นกริยานะคะที่แปลว่าขึ้น เติม es เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนามก็คือ sun นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ข้อที่สามก็คือ we get up early every day พวกเราตื่นนอน ในตอนเช้าทุกๆวันนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน we ก็คือ subject get up ก็คือ verb นะคะ every day ก็เป็นคำนามนะคะ ตรงนี้ we get up ประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ธรรมดา ตัวอย่างนะคะกิจวัตรประจำวันนะ ครูก็เลยแยกออกมานะคะ คราวนี้เรามา ดูตัวอย่างของโครงสร้างตัวแรกเลยนะคะ ประธานที่เป็น I you แล้วก็ประธานที่เป็นพหูพจน์ นะคะ ก็คือ subject I you we they บวก verb ช่องที่หนึ่งตามด้วยคำนามนะคะ verb ปกติช่องที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่าง example we walk to school we walk to school นะคะ we walk to school ตัวนี้ ประธานเป็นประโยคบอกเล่า subject ก็คือ we นะคะ walk ก็คือกริยาช่องที่หนึ่งแล้วก็ school นะคะตามด้วยคำนาม ตัวอย่างที่สอง example the man the men work today นะคะ the men worked today ก็คือ พวกผู้ชายทำงานนะคะในวันนี้ the men นะคะ the men เป็นประธานก็เป็นพหูพจน์ สังเกตจาก men นะคะ men มาจากคำว่า man man คือผู้ชายหนึ่งคนส่วน men ก็คือผู้ชายหลายคนนะคะ เป็นประธานแล้วก็ตามด้วย verb verb ช่องที่หนึ่งก็คือ work นะคะ work today นี่ตัวอย่างตามโครงสร้างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กลุ่มที่สองกลุ่มประธานที่สองที่ครูยกมานะคะทริคง่ายๆคือ subject he she it นะคะที่หรือที่เรียกว่าเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ บวก verb ช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es แล้วค่อยบวกคำนาม นะคะตามโครงสร้างของมัน ประธาน he she it หรือ verb ช่องที่หนึ่ง แต่ไม่ใช่หรือประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ บวก verb ช่องที่หนึ่งตามด้วย s หรือ s แล้วค่อยบวกด้วยคำนาม โครงสร้างดูตัวอย่างนะคะ example he walk uh, he wants coffee he นะคะเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ wants เป็นกริยานะคะแต่ต้องเติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์แล้วตามด้วย coffee ก็คือคำนาม นะคะ Jane wash A pan เจนล้างกระทะนะคะ เจนเป็นชื่อผู้หญิงนะคะ ถ้าเราจะใช้สรรพนามแทนก็คือ she เป็นนามอ่าเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ wash ตัวนี้จะต้องเติม es นะคะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์แล้วก็ตามด้วยคำนาม a pan ตามโครงสร้างเลยนะคะง่ายๆ คราวนี้เมื่อประธานเป็นเอกพจน์มี she นะคะกริยาจะต้องเติม s หรือ es เราก็มาดูหลักการเติม s หรือ es กันนะคะแล้วข้อที่หนึ่งก็คือ ถ้าคำนามหรือกริยานะคะที่ลงท้ายด้วย o x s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  h แล้วก็ ch นะคะคำเหล่านี้จะต้องเติม es ที่ท้ายคำนามหรือกริยานะคะตัวอย่างเช่น mango ก็จะเป็น mangoes นะคะเพราะเติมเพราะลงท้ายด้วยตัว o นะคะ box ลงท้ายด้วยตัว x ก็เป็น box นะคะ bus นะคะ bus ลงท้ายด้วย oh sorry sorry อ่าใช่ bus นะคะ ลงท้ายด้วย s นะคะ ก็จะเป็น bus เติม s นะคะอ่าตัวอย่างต่อไปก็คือคำว่า glass เป็น glasses wash ก็เป็น washes watch ก็จะเป็น watches นะคะ ก็คือเติม es นะคะ ถ้าลงท้ายด้วยหกตัวนี้นะคะ ต่อไปหลักการเติม s ข้อที่สองก็คือคำนามหรือกริยาที่ลงท้ายด้วย y แต่ให้สังเกตด้วยว่าหน้า y เป็นสระหรือพยัญชนะ ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะให้เติมให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม es นะคะจำด้วยนะคะ กรณีที่คำนามนะคะ หรือกริยาลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es ตัวอย่างเช่น example นะคะ Mary ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะก็จะเป็น Mary's baby babies curly curlies cry cries นะคะตอนนี้หน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนจะทำให้เป็นเติม s หรือ s จะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es นะคะ ต่อไปหลักการเติม es หรือ s ข้อต่อไปนะคะกริยาหรือคำนามที่ลงท้ายด้วย y เหมือนกัน แต่ y แต่หน้า y เป็นสระง่ายหน่อยนะคะ ถ้าหน้า y เป็นสระ a e i o u ห้าตัวนี้นะคะ ให้เราเติม s ได้เลยนะคะให้เราเติม s ได้เลย Example play ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระนะคะ คือตัว a ก็จะเป็น plays boy boys say says buy buys นะคะ อันนี้ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลยนะคะ การข้อต่อไปนะคะ ถ้ากริยาหรือคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe นะคะเป็น v แล้วค่อยเติม es นะคะ For example wipe นะคะลงท้ายด้วย fe นะคะ เวลา ทำให้เป็น เติม s s ก็ให้เติม es นะคะ เปลี่ยนจาก fe เป็น v แล้วค่อยเติม es golf นะคะ เปลี่ยนจาก f เป็น v แล้วค่อยเติม es นะคะ wood นี่ก็เหมือนกันนะคะ soap แล้วก็ knife นะคะ ตัวไหนลงท้ายด้วย f fe ให้เปลี่ยนให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น v แล้วค่อยเติม es นะคะ ข้อต่อไปคำนามข้อต่อไปนะคะ ถ้าคำนามหรือกริยาทั่วไปให้เราเติม s ได้เลยตรงนี้ง่ายหน่อยนะคะ ที่นอกเหนือที่ครูกล่าวมาข้างต้นก็ให้เราเติม s เข้าไปเลย book ก็จะเป็น books นะคะ pencil ก็จะเป็น pencils open opens sleep sleeps stand stands apple กับ apples นะคะง่ายๆนะคะนี่คือหลักการจำ S หรือ S ครู ย่อเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆมาให้พวกเราดูนะคะ เสร็จแล้ว คราวนี้เรามาดูรูปประโยคใน present simple tense นะคะเมื่อมีประโยคบอกเล่าเราก็ต้องทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ โดยครูมีที่มาให้คือ ให้จำไว้ว่าถ้า verb to be ไม่อยู่ให้นำ verb to do เข้ามาช่วยในการแต่งประโยคให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ให้สังเกตดูที่ประธานเช่นกันนะคะ ประธานที่เป็น I you และก็ประธานที่เป็นพหูพจน์ we they ให้ใช้ verb to do ก็คือใช้ do เข้ามาช่วยในการแต่งประโยคปฏิเสธ แล้วก็เพิ่ม not เข้ามานะคะ จะเป็น do not นะคะ ที่แปลว่าไม่ นะคะ หรือ don't นะคะ เป็นตัวย่อของ do not นะคะ มาช่วยในการแต่งประโยคให้เป็นปฏิเสธ แล้วก็ประธานที่เป็นเอกพจน์ หรือ he she it นะคะ verb to do เราจะนำ does เข้ามาช่วยแล้วก็เพิ่ม not เข้ามานะคะจะเป็น does not หรือตัวย่อที่ว่า doesn't นะคะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะตัวอย่างประโยคข้อหนึ่งประโยคบอกเล่านะคะคุณนำประโยคบอกเล่าเข้ามาเพื่อที่เราจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนแบ่งแยกระหว่างประโยคบอกเล่ากับปฏิเสธได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ For example, we walk to school นะคะเป็นประโยคบอกเล่า we เป็นประธานพหูพจน์ walk walk เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง to school เป็นคำนามนะคะ เป็นประโยคบอกเล่าถ้าเราจะทำให้เป็นปฏิเสธ ก็คือ สังเกตที่ประธานนะคะ ประธานเป็นประธานเป็น we นะคะ verb ที่เราจะมาช่วยก็คือ do นะคะ แล้วก็เพิ่ม not เข้ามา ก็จะเป็น We don't walk to school นะคะก็พวกเราไม่ได้เดินไปโรงเรียนนะคะ don't ก็จะทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย walk ก็คือ verb แท้นะคะ เพิ่มแค่ do don't เข้ามาก็จะเป็น ประโยคปฏิเสธนะคะ ต่อไปกรณีที่เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ he wants coffee เขาต้องการ coffee นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะต้องเติม s หรือ es กรณี wants เป็นกริยาทั่วไปให้เติม s นะคะ ตามด้วยคำนาม ทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ให้สังเกตดูที่ประธาน นะคะ ประธานเป็น he ก็คือเอกพจน์ก็ใช้ does นะคะ เข้ามาช่วยในการแต่งประโยคปฏิเสธเพิ่ม not เข้ามาก็จะเป็น does not หรือว่า doesn't he doesn't want coffee want ตัวนี้นะคะจะกลับมาเป็น verb ช่องที่หนึ่งธรรมดา เพราะว่า s นะคะที่เคยเติมไว้ในประโยคบอกเล่าจะมาอยู่ที่ does แล้วนะคะ ถ้ามี does เมื่อไหร่กริยาแท้จะต้องไม่มี s หรือ es นะคะ ง่ายๆ he wants coffee ประโยคบอกเล่า he doesn't want coffee เป็นประโยคปฏิเสธนะคะแทรก doesn't เข้ามา เมื่อมีประโยคปฏิเสธนะคะ ก็จะเป็นประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามก็หลักการก็เช่นเดียวกัน นะคะ ประธานที่เป็น I กับ you แล้วก็ประธานที่เป็นพหูพจน์ we they ใช้ do เข้ามาช่วยในการแต่งประโยคคำถาม แต่นำกริยาตัวนี้กริยาช่วยตัวนี้วางไว้หน้าประโยคนะคะ he she it it ก็เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ does เข้ามาช่วยในการแต่งประโยคเป็นประโยคคำถาม โดยที่ นำ does กริยาช่วยตัวนี้ไปวางไว้ข้างหน้าประโยค แล้วก็เพิ่มอะไรเข้ามาคะ เพิ่มเครื่องหมายคำถามเข้ามา ก็จะเป็น ประโยค เอาประโยคคำถามนะคะดูตัวอย่างกันเลย นะคะดูตัวอย่างเช่น ครูมาทั้งสามประโยคเลยนะคะ ประโยคบอกเล่าปฏิเสธแล้วก็ประโยคคำคำถามนะคะ We walk to school เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธก็นำ don't เข้ามา เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ก็จะเป็น we don't walk to school แล้วก็ประโยคคำถามนะคะ ก็นำ do เข้ามาช่วย โดยเราเอา do นะคะ จากที่เคยวางไว้หลังหลังประธานก็มาวางไว้หน้าประธานก็จะเป็น do we walk to school นะคะ ง่ายนะคะ ประโยคปฏิเสธนำ don't เข้ามาแทรก นะคะ ประโยค คำถามนำ do เข้ามาวางไว้ข้างหน้า กรณีนี้คือกรณีนี้คือถ้าประธานเป็นพหูพจน์ นะคะ หรือว่า I กับ you ก็หลักการก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปประธานที่เป็นเอกพจน์ he she it นะคะ ประโยคบอกเล่า he wants coffee มีเป็นเอกพจน์นะคะกริยาต่อมาจะต้องเติม s หรือ es ในประโยคบอกเล่านะคะประโยคคำถามประโยคปฏิเสธก็เพิ่มก็นำ does เข้ามาช่วยก็จะเป็น doesn't he doesn't want coffee s หายไปเพราะไปอยู่ที่กริยาช่วยแล้วนะคะเวลาเป็นประโยคคำถามก็นำ does ขึ้นมาวางไว้หน้าประโยคเพราะประธานเป็นเอกพจน์นะคะก็จะเป็น does he want coffee เพิ่มเครื่องหมายคำถามเข้ามาก็จะเป็นประโยคคำถามนะคะ want จากที่เติมเติม s ก็จะไม่เติมแล้วนะคะเพราะว่ามีกริยาช่วยคำว่า does เข้ามาในประโยคนะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็สามารถที่จะไปดูคลิปย้อนหลังของครูได้นะคะต่อไปก็จะเป็น exercise ก็คือหลังจากที่เราเรียนมาแล้วครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะง่ายๆสั้นๆนะคะประมาณห้าข้อให้พวกเราไปทำนะคะไปตอบคำถามแล้วก็ลองฝึกทำเพื่อทบทวนความเข้าใจของตัวเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็สามารถฟังได้ซ้ำๆนะคะภาษาอังกฤษก็ไม่ยากนะคะถ้าเราตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนตั้งใจเรียนหมั่นเรียนรู้บ่อยๆนะคะไปไปศึกษาหาความรู้บ่อยๆก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจและเรียนภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ Goodbye, see you again next time.